สวัสดีค่ะเอสซีทุกท่านวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันพระฤหัสวันที่12พฤษภาคมสอง5หค่ะนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่พ่อปู่388ได้ทำพิธีพิธีอัญเชิญพ่อปู่ไก่เรียกทรัพย์หรือว่าพ่อปู่ไก่เรียกเงินเรียกทองค่ะ ถวายทำพิธีอันเชิญพ่อปู่ไก่นะคะขึ้นขึ้นแทน่นแท่นของท่านนะคะแท่นทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปูกระเบื้องเสร็จหมดเลยนะคะหมดแล้วนะคะทีนี้ก็ทำพิธีอันเชิญเพื่อถวายพ่อปู่พ่อปู่รีสุดโธนะคะท่านคงจะจําได้ไก่สองตัวที่ว่าตัวใหญ่ๆนะคะนะคะ ส0 0 0มื่นกว่าบาทที่ FC ได้ส่งปัจจัยมาร่วมกันนะคะต่อมาก็ทําแท่นนะคะแต่แท่นนี้ก็มี FC ฟสวายปัจจัยมารวมแล้วได้สอง0ันกว่าบาทนะคะก็เลยต้องจําเป็นต้องขอลูกบุญธรรมนะคะค่ะให้ลูกบุญธรรมได้ช่วยนะคะก็แท่นไก่ก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วทําพิธีเชิญพ่อปู่ขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วเป็นพิธีปานกลางนะคะสาวดำก็เลยไม่ได้ถ่ายทําลงช่องนะคะก็หลังจากเลขออกนะคะหลังจากหวยออกหวยรัฐบาลไทยออกในวันที่16พฤษภาคม2565นะคะก็ไปเป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันเปรรอรหัต นะคะหมายความว่าหลังจากเลขออกนะคะวันจันทร์อังคารพุธพระฤหัสแต่ว่าจะเป็นพระฤหัสไหนนั้นสาวดําไม่ทราบนะคะคงจะเป็นพระฤหัสหลังจากไม่ออกท่านพูดแบบนี้นะคะหมายความว่าพระปู่พูดนะคะจะเป็นพิธีบวงสรวงอันใหญ่ที่สุดเอซีก็กําลังถามว่าแล้ว เลขตัวไหนล่ะพ่อปู่ถึงจะได้เงินเยอะๆจะจะได้ไปบวงสวงให้เป็นพิธีอันใหญ่โตซึ่งพ่อปู่ศีสุโธจะเป็นผู้ถวายให้กับพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะพร้อมตั้งไปเอารูปหล่อพ่อปู่สวงมาไว้ที่สวนธรรมเพื่ออ่าคือจะอัญเชิญท่านมาอยู่ ที่สวนทาอัญเชิญท่านมาแล้วนะคะแต่ว่ารูปหล่อท่านอ,องเล็กรูปเล็กนะคะแบบว่ารูปหล่อเหมือนอเป็นเป็นองเล็กนะคะเป็นรูปภาพเล็กนะคะแต่ทีนี้ตอนนี้ก็จะต้องเป็นรูปภาพใหญ่รูปหล่อท่านนะคะรูปเหมือนท่านนะคะเป็นหุ่นกิเพิงนะคะก็จะได้สั่งไปทําที่โรงงานอยู่ที่อุบลค่ะ นะคะก็เรียนให้เอฟซีได้ทราบก็ขอบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะตัวเลขของปะปู่สีสุดโทนะคะ825เลขล่าง8 4นะคะก็กลับเอานะคะภาษาดําก็เอาลงช่องทุกวันละนะคะเลขในสวนธรรมจะมีเท่านั้นนะคะจะมีเท่าที่สาวดําลงในในนั้นละคะ่ะในช่องนะคะยังเหลือเลขปะปู่เจ็กนะคะเลขปะปู่เจ็กนะคะท่านจะคง,งท่านจะมา ให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะพ่อปู่เจ๊กเพราะว่าท่านก็มีพ่อปู่สวัสโนะคะที่ท่านก็อยากจะมาอยู่ที่สวนธรรมท่านก็ผ่านร่างบอกผ่านร่างมานะคะซึ่งร่างพ่อปู่สามแปดแปท่านก็สื่อได้กับภูมิพ่ะปู่แม่ย่าเทพทุกพระองค์นะคะแล้วก็ท่านก็จะมาบอกสาวดำอีกครั้งหนึงนะะ่งค่ะ นะคะขอให้มีโชคมีลาบขอให้มีโชคใหญ่กันจะใหญ่หรือจะเล็กก็ขอให้ท่านแล้วแต่ตัวท่านซื้อนะจะจริงหรือไม่จริงสาวดาไม่ทราบนะคะสาวดาก็พูดตามที่พ่อปู่ท่านบอกพูดตามที่พ่อปู่ท่านว่านะคะงวดเมื่อกี้นี่ท่านก็มาให้นะคะท่านมาจากจําศีนแล้วท่านก็มาให้ศูนย์เกานะคะท่านผู้ชมแต่ท่านมาให้ของวันที่1ให้กลางคืนวันที่หเลขออกวันที่สองค่ะ สาวดำก็เอาลงช่องเหมือนกันนะคะที่สาวดำเขียนว่าท่านบอกว่าพ่อปู่สีสุโธนมาแล้วอ่ามาแล้วออกจากจำศีลมาแล้วท่านก็ให้งวดแรกเลยเรียกร่างตัวเดียวศูนย์เก้านะคะอ่าทีนี้สาวดำก็เข้าใจเพราะว่าท่านบอกว่าพ่อปู่รวยให้แล้วศูนย์เก้าลูกเอ๋ยนั่งก็คิดว่าเพิ่นเป่ยนซื้อเพิ่นไห่เฮาเอินปู่รวยนั่งกัด พอได้เขียนแล้วว่าปพระปู่สีสุโทต,ตอนหลังนั้นเจ้ากันมาเขียนว่าพระปู่สีสุโทข้างบนแล้วก็มาเขียนว่าพระปู่รวยที่เิ่นให้ล่างตัวเดียวศูนย์เก้านะคะงวดนี้ท่านให้แปดสี่นะคะพระปู่สีสุโทท่านให้แปดสี่ค่ะอย่าลืมกลับนําเด้อพี่น้องแล้วก็เรียกสามตัวท่านให้แปดสองห้านะคะอย่าลืมว่าแปดกับห้าตัวแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะ แปดกับสามตัวเดียวกันกับเจ็ดกับสองตัวเดียวกันก้อยมันจะหลายตัวบวนละอ่เอาเอาซ้าำนี่ละซ้ำที่เพิ่นบอกเข้านี่ละอา่าาสนาแท้มันออกตัวที่เพิ่นบอกนี่เพราะต้องห่วงว่าพอปู่เพิ่นเจเอาอันนี้แจกท่านบาลมีหลายปันในเอฟซี FC ของลูกกับนั่นอันเออปัจจัยโวงมาอยู่แล้วละปู่ขอให้ไว้ถือขอให้เอฟซีของลูกถือไว้ ว่าจะเป็นสองตัวหรือ3าตัวให้ออกเลข่ะปูผิดเดีย้ยให้ออกเลข่ะปูเด้ที่นั่งเราเนี่ยนะคะ8ปดสองห้าเลขล่าง8ปดสี่นะคะ, 25, 84, ะ,คะท่านบอกว่าวัดใจลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่พ่อปูท่านไปจำศิลน,นานนะคะนานนานเป็น500ปีของท่านเป็นเมืองมนุษย์ก็ ที่เมืองมนุษย์ก็2อสเดือนหรือยังไงนี่แหละนะคะแต่ว่าในเมืองเมืองเมืองอนาคเมืองพญาน,นาคก,ก็4-500ปีอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมตามที่สาวดำเคยถามท่านครั้งหนึ่งนะัตั้งนานแล้วแหละนะคะทีนี้ก็สาวดำก็เลยบอกเอฟค่ะอย่าลืมนะคะเลขพ่อปู่ซีซโตท่านให้แปดสองหเลขล่าง8ปค่ะแล้วก็กลับซื้อกลับไปกลับมาเอานาะขอแต่ว่าให้ออกเลข พ่อปู่นะคะอย่าลืมนะคะอธิษฐานจิตบอกว่าจะช่วยส่งปัจจัยมาสารต่อสวนธรรมนะคะตอนนี้ปูกกระเบื้องแล้วนะคะทีนี้พ่อปู่ท่านก็อยากได้ให้ทําให้ก็คือรูปรูปเหมือนพ่อปู่สวงนะคะรูปลอนะคะเป็นเป็นหุ่นชีพึ่งคะ่ะแล้วก็รูปลอท่านที่ว่าอยู่ข้างหน้ากระท่อมนั่นละคะ่ะ ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ก็หมายความว่าก็แล้วแต่ท่านให้ถูกเนาะถูกสามตัวเนียไว้ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งรูปหล่อหุ่นที่พึ่งได้ทั้งองค์พ่อองค์พ่อป,ปู่ศรีสุดทันแล้วเนาะ,ะเอามากรอนมาใส่ไว้ในอ่างนา้ำหญ่ๆนั่งไปเห็นไปแล้วหกหมื่นกว่าบาทรูปเพินนะคะแลก็ให้ถูกแต่พ่อปู่นั่งวางสิล่ะ ขอให้ถือเ้อพ่อปูเอ้ของห้ถือถือสามตัวพ่อปูแปดสองห้าหรือจะเป็นห้าสองแปดกับซ่างค่ว่าตั้งให้ออกในะเลขพ่อปูนั่นแหละสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ขอให้ออกเลขพ่อปูนั่นแหละพ่อปูพ่อปูอยากได้ยังเอฟซีของลูกกับว่ตทิมกับคนไห้แน,น่นอนเอฟซี FC ของลูกมีถึงจะก้นใจบุญสุงท่านมีถึงจะก้น มักทำบุญทำกุศลผลบุญนอกคณะสาวดำก็เลยบอกเอฟซีค่ะมือนี้เพิ่นทั้สาวดำทำพิธีเชิญพ่อปู่พ่อปู่ไก่พ่อพ่อปู่พญาพ่อปู่พญาไก่เรียกเงินพ่อปู่พญาไก่เรียกทองหรือพ่อปู่พญาไก่เรียกทรัพย์นั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็เได้ขึ้นป้ายเนอกคณะบัน,น,นไดป้ายกดบุญแล้วเลขออกบุญระค่ะเลขออกแล้วเลขเข้าบุญระค่ะจ้างเได้ขึ้นป้าย ขึ้นป้ายอันอันซื้อเพิ่นว่ากันน้องพี่น้องเนาะนั่งกระบะตรงๆนี่เราท่านเลขให้เลขเขาเดอ้ออิปอยกันอยากให้สวนถ้ำลุงเรื่องจะเลื่อนลุงเรื่องไปนาลูกหลานทุกคน้อยบะดิถิมหลวพ่อปูลูกหลานเน่ช่องนั่งกะเขาก็อยูุคเก่าล่ะเขาก็ธรรมดากะเบื้องมองหันหมดนี้นะว่าแต่พ่อปูให้เลขถือสองตัวสามตัวซื้อให้เขาทุกวันยังดีเอฟซิกะกลับมาเมื่อสัปดพ่อปู จ่าขอให้เขาเดออ้อพ่อปวยงวดดีเด้ะขอให้เอฟซีของลูกดีเด้ออย่าลืมนะคะพ่อปูสิตัวท่านบอกมานะคะท่านบอกมาท่านกลับมาแล้วกับแปดสองห้านะคะเลขล่างแปดสี่อย่าลืมกลับสลับกันเดอ้อพี่น้องเอ้แต่ว่าแต่เพิ่นบอกว่าขันเลขเพิ่นเขาต้องเพิ่อนอยากได้นั่นแหละคะ่ะอยากได้ลูปล พ่อปู่สวงเทวดาเดินดินแล้วก็ท่านก็จะถวายไก่ให้กับพ่อปู่สวงค่ะแต่ทีแต่ที่เมื่อแต่ว่าเฮาที่ได้ไก่มาน่ยพ่อปู่ิรีสุทโพนอยากได้เอฟซคงจําได้เนาะท่านส่งปัจจัยมาช่วยกันสาวดังก็ไปเอาไปบูชามาไว้แล้วแต่ว่ายังไม่มีบูชาทําแท่านทําอะไรค่อยทําไปทีละเล็กละน้อยตอนนี้ก็สำเร็จรุล่วงไปด้วยดีท่านเสร็จแล้วอันเชิญท่านขึ้นพ่อปู่สาม และสาวดํานะคะก็ได้และญาติโยมก็ได้ทําพิธีนะคะทําพิธีอันเชิญท่านขึ้นแท่นเรียบร้อยนะคะวันนี้ค่ะอ่ะบอกเลขทูบสนิดนึงนะคะเลขทูบสามปดหนึ่งค่ะเลขทูบสามแปดหนึ่งเลขทูบบวงสวงอันเชิญพ่ะปู่ไก่เรียกเงินอันเชิญพ่อปู่ไก,เก,เเก,ไก่เรียกทองขึ้นแท่นของท่านแล้วก็ ทำพิธีถวายพระปู่ศรีสุดโธหลังจากเลขออกจะเป็นมิตรพิธีบวงสรวงใหญ่ถวายพ่อปู่ศรีสุดโธช่้นท่านถวายให้กับพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินอีกทอดหนึ่งค่ะตอนนั้นแหละจะเป็นบวงสรวงใหญ่แต่เลขต้องเข้านะคะถึงจะเป็นบวงสรวงใหญ่เข้าไปได้เนาะพี่น้องเนาะจะนั่งบอกกับพี่พอแล้ววอกกับอัองค์พ่อปู่ศรีสุดโธแล้วจ้ะเพื่อนบอกว่า จะได้ตามนั้นนั้นก็เลยบเฝ้ามาบอกพี่น้องนะคะเด้อเลขพระรพูเขาพระไหนแปดสองห้าเลขล่าง8ปแล้วก็เลขอันทูบได้381นะคะ381แ่งค่ะอขอขอท,ทุกทุกท่านโชคดีค่ะวันนี้สาวดำก็มา,มาบวงสรวงเสร็จเมื่อกี้เนี่ท่านผู้ชมนะคะ เก็จะมาเอาโต๊ะกับพี่น้องมาเอาโต๊ะอันที่เพื่อนสิใบบวงสวงนั่นแหละค่ะพี่น้องที่ตั้งอาหารนั่นแหละค่ะเพราะว่าเอามือเส้นเนี่ยเอาไปแล้วมันนั่นแกะกลฟองออกแล้วผัดอะไน,นี่พี่น้องเอ้ยแกะกลฟองออกแล้วมันบุบข้างในแลยเอามาเปลี่ยนจ้ะพี่น้องร้านใหญ่ๆนี่แหละค่ะน,นั่นอีหยังนี่เขาเอิน้นไปยุเซ่นละ่ะ องใช้ในบ้านปลีกและส่งพ้าทำเนียบอ๋อซื้อลานทำเนียบตัวนี้พี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะเลขพ่อปู่ซิสโทโวแปดสองห้าเลขล่างแปดสี่เลขทูบพิธีบวงสรวงวันนี้สามแปดหนึ่งเจ้าคา่ะขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ เปลี่ยนพี่น้องใส่บอดด้ค่ะมาเปลี่ยนเนื้อพี่น้องดิขอทุกท่านโชคดีอย่าลืมค่ะ